สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องเต้ยไตรยาเปิดดวงนะคะ random คลิปนี้เป็นคลิปของดวงชาววันศุกร์นะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรที่จะต้องพบต้องเจอบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเต้ยในการทำคลิปทุกๆ คลิปด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาที่ ไลน์ ID นะคะ อันนี้ครูเต้ย52 เช็คดวงส่วนตัวค่าครูตามกำลังค่ะนะคะคลิปนี้เป็น random แห่งของชาววันศุกร์นะคะเรามาดูกันซิชาววันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้ เราจะต้องพบต้องเจออะไรกันบ้าง ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาววันศุกร์และเคารพครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต้ยนับถือนะคะ เปิดโชคเปิดดวงชะตาให้กับดวงชะตาของชาววันศุกร์กันด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะใบที่หนึ่งได้อะไรอาชาววันศุกร์สองถ้วยว้าว บางคนได้เจอคู่ บางคนเจอความรัก บางคนได้แฟนนะไปดูซิไปดูซิเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงชาววันศุกร์อะอยากออกก็ให้ออกเลย เด็กถือไม้ เด็กถือไม้นะคะ เด็กถือไม้ก็มาจ้า เด็กถือไม้ดีเนาะสวยย่าสองถ้วยเขาสวยมากเลยเห็นไหมอ่ะสว่างสว่างตามากเลยอ่ะสองถ้วยเนี่ย บางคนได้เจอคู่นะ คนโสดได้เจอคู่นะ ชาววันศุกร์เนี่ย ช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าคนที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ถือว่าเขาเป็นคู่เราเลยนะ ถ้าใครมีคนคุยอยู่เนี่ย ถือว่าเป็นคู่เรานะ หรือคนที่โสดอยู่เนี่ยมีโอกาสเจอคู่เลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ประกอบกันชาววันศุกร์สัปดาห์นี้มีอะไรอีก เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยบางคนมีตัวเลือกเยอะนะบางคนมีตัวเลือกเยอะ บางคนฟุ้งซ่าน บางคนคิดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้ เลือกไม่ถูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชาววันศุกร์ช่วงนี้เนาะ อ้าวหนึ่งดาบหนึ่งดาบปัญหา ปัญหาต่างๆ ความยุ่งยากต่างๆ สามารถเขาเรียกว่าฟันฝ่าปัญหาได้จัดการได้ประสบความสำเร็จนะคะ ผ่านพ้นข้ามพ้นปัญหาได้นะลูกชาววันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้ จะคลี่คลายในปัญหาเรื่องต่างๆ ที่เรามีอยู่นะลูกนะ อะไรคะ ราชาถือดาบ ราชาถือดาบ เดี๋ยวมาดูใบต่อไปกัน ใบต่อไปว่ายังไงอีกชาววันศุกร์ชาววันศุกร์ใบต่อไปเป็นอะไร ห้าไม้โอ้ยห้าไม้ บุคคลรอบข้างเราบริวารรอบตัวช่วงนี้ระวังนิดนึงชาววันศุกร์นะคะชาววันศุกร์ระวังมีปัญหากับคนรอบตัวได้นะคะช่วงสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์นี้ชาววันศุกร์ระวังมีปัญหากับคนรอบตัวอันนี้จะไม่พูดนะว่าเป็นใครนั้นหมายถึงว่าได้ทำงานนะที่เป็นคนอยู่รอบตัวเราอะที่ทำงานก็ได้ในครอบครัวก็ได้แฟนก็ได้ระวังมีปัญหาด้วยนะชาววันศุกร์ระวังทะเลาะกันห้าดาบเป็นห้าไม้ห้าไม้มันเป็นไพ่ทะเลาะกันน่ะระวังมีปากมีเสียงระวังมีเรื่องถกเถียงกันระวังมีเรื่องผิดคอผิดใจกันอย่างนี้นะคะชาววันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะมาดูไพ่ใบต่อไป6ไม้มา5ไม้มา6ไม้มา ความสำเร็จจะเกิดขึ้นการงานโดดเด่นชาววันศุกร์การงานโดดเด่นชัยชนะความสำเร็จจะเกิดขึ้น ในช่วงสัปดาห์นี้เนาะมีโอกาสได้รับข่าวดีด้วยนะเนี่ยชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ปัญหาต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาที่มันมีปัญหามีอุปสรรคหรือมีเหตุอะไรที่เราไม่สบายใจเลยเนี่ยมันจะคลายไปแล้วมันจะได้รับชัยชนะหรือได้รับความสำเร็จในชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้นะชาววันศุกร์ลูกอ่ะมาดูใบต่อไปกันเป็นอะไรอ่ะ8เหรียญนะ8เหรียญค่ะ8เหรียญนะลูก8เหรียญนะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยขยันขันแข็งเงินเงิน8เหรียญคือเงินลูกเงินนะคะเงินก็จะโอเคหน่อยนะแต่เงินเนี้ยไม่ใช่เกี่ยวกับโชคลาภเลยชาววันศุกร์เป็นเงินที่เกี่ยวกับเงินเรื่องงานนะงานทำงานนะผลผลิตธุรกิจกิจการร้านค้าอะไรต่างๆอย่างเนี้ยจะค่อนข้างได้เงินดีในช่วงสัปดาห์นี้ชาววันศุกร์นะแต่ไม่ใช่เงินจากโชคลาภแต่เป็นเงินจากการทำของเราทำงานทำเงินขายของอะไรก็ช่างธุรกิจห้างร้านอะไรก็ช่างจะโอเคมากเลยช่วงนี้สัปดาห์นี้ชาววันศุกร์จะได้เงินดีเงินจะปังนะคะชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ ทีนี้มาดูอะไรคะสี่ถ้วยสี่ถ้วยรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งในช่วงนี้นะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือว่ามันมีเรื่องอยู่บางเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่มันยังคิดวิตกกังวลยังเครียดหรือเรามีปัญหาทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่าเนี่ยห้าไม้มาเนี่ยทะเลาะแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราก็ยังรู้สึกนึกถึงคนที่เราทะเลาะด้วยคนที่เรามีปัญหาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะชาววันศุกร์ลูกได้ทำงานนะที่เป็นคนอยู่รอบตัวเราที่ทำงานได้ที่บ้านได้ในครอบครัวได้แฟนได้ผัวได้เมียได้หมดอ่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูใบต่อไปกันเดี๋ยวเปิดให้อีก3ใบชาววันศุกร์ลูกไพ่มันลื่นนะสำรับเนี้ย มันสับยากไม่เหมือนสำรับ ของชาววันพฤหัสสับง่ายอ่ะ แต่เขาสวยไงเราก็อยากสับอยากได้5เหรียญ เนี่ย5ไม้ขึ้นมากับ5เหรียญชาววันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสเสียเงินได้มีโอกาสต้องจ่ายมีเรื่องให้ต้องจ่ายนะ5เหรียญมากับ5ไม้ชาววันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้นะมีโอกาสที่จ่ายเงินมีโอกาสได้เสียเงินมีโอกาสที่เหมือนกับว่ามีเรื่องมีเหตุจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินออกไปนะคะชาววันศุกร์สัปดาห์นี้เนาะ แล้วการเงินเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีเหตุให้ต้องจ่ายด้วยแหละชาววันศุกร์สัปดาห์นี้แล้วก็ระวังการทะเลาะด้วย การมีปากเสียงการปะทะกันด้วยไอ้2ดาบเนี่ย2ดาบขึ้นคู่มากับ6ไม้ชาววันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้จะมีเหตุมีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะสัปดาห์นี้ชาววันศุกร์จะมีเรื่องอะไรที่เข้ามาให้เราต้องเลือกต้องตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างแต่หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เราก็ไม่สามารถระบุได้หรอกว่าเรื่องอะไรเนาะบางคนเรื่องแฟนบางคนเรื่องงานบางคนเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้คือสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะมีเหตุมีเรื่องให้เข้ามาที่เราจะต้องเลือกต้องตัดสินใจประมาณนี้ลูกชาววันศุกร์นะมาดูใบสุดท้ายกันลูกมาใบสุดท้ายได้อะไรอะราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้คู่กับ8เหรียญเห็นไหมอ่ะ1ดาบ8เหรียญราชินีถือไม้เนี่ยชาววันศุกร์เด่นเรื่องการงาน ร้านค้า ธุรกิจกิจการหรือว่างานส่วนตัวอะไรอย่างเนี้ยจะทำเงินมามากเลยสัปดาห์นี้เนาะแล้วก็9ไพ่ท้ายสำรับของหนูอะของเราอะเป็น9ดาบชาววันศุกร์ไพ่ท้ายกองของเราเนี่ยท้ายสำรับเนี่ยเป็น9ดาบ9ดาบคืออะไรช่วงนี้เครียดวิตกกังวลเรื่องบางเรื่องที่มันอยู่ในหัวเนี่ยสี่เหรียญสี่ถ้วยเนี่ยเรื่องอะไรที่มันอยู่ในหัวกับเรื่องที่เราผ่านประสบมาเนี่ยมันเอาออกจากหัวไม่ได้ช่วงนี้นอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลรู้สึกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่า นั่งสมาธิตั้งสตินะคะ แล้วค่อยๆค่อยๆคลายพลังงานลบเรื่องที่เครียดเรื่องที่วิตกกังวลค่อยๆคลายออกไปและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้นะคะลูกชาววันศุกร์ขาโอเคนะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้กับแม่เต้ยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ